ไทยนิยมวันนี้พบกับความสามารถของเด็กไทย กับโชว์ศิลปะการรำกระบี่กระบอง จากเยาวชนที่ต้องการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทย และยังสามารถหารายได้ ผ่านการแสดงที่ต้องฝึกฝนอย่างเข้มข้น โดยน้องๆเยาวชน ชมรมกระบี่กระบอง โรงเรียนธนบุรี วรเทพีพลาลักษ์ จากนั้นมาฟังเพลงรักแบบเจ็บๆ ที่จะเรียกน้ำตาจากคนที่ move on ไม่ได้ โดยวงดนตรีชายหนุ่ม 5 คน กับการถ่ายทอดอารมณ์ทั้งรักทั้งเกลียด และนี่คือวงไอลา และตอนนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟัง บทเพลงที่จะพาข้ามเวลากลับไปพบกับแม่พลอย จากบทประพันธ์อิงประวัติศาสตร์ไทยสุดคลาสสิกสี่แผ่นดิน ผ่านเสียงร้องสุดไพเราะ จากนักร้องสาวเสียงใสคนนี้ พัดชา อเนกอายุวัฒน์
คนมีชีวิตและกายา ถือกำเนิดเกิดมา เป็นหญิงหรือว่าเป็นชาย ผู้มีพระคุณนั้นแสนยิ่งใหญ่ กว่าสิ่งใด ก็คือแผ่นดิน เป็นแดนที่ให้ชีวา พึ่งพา อาศัยและอยู่กิน คุณใด จะเปรียบแผ่นดิน เอื้อชีวิตจากวันที่เกิดจนตายยามใด ความทุกข์ร้ายมาเยือน ทุกข์ใดเล่าจะเหมือน ความทุกข์เยือนเรือนกาย หากเรือนของเรามีทุกข์ไกลไกล สุขอย่างไร อย่างไรตัวเรา ยามนี้เราดีตา ใน ยาม มีทุกควรแบ่งเบา บุญคุณ ยิ่งใหญ่ นานเนา หน้าที่เรา ตอบแทนพระคุณแผ่นดิน ยามใด ความทุกข์ร้ายมาเยือน ทุกข์ใดเล่าจะเหมือน ความทุกข์ยืนเรือนกาย หากเรือนของเรามีทุกข์กลายไกล สุขอย่างไร อย่างไรตัวเรา ยามนี้ เราดีตา ใน ยาม มีทุกข์ควรแบ่งเบา บุญคุณ ยิ่งใหญ่ นานเนา หน้าที่เรา ตอบแทนพระคุณแผ่นดิน หน้าที่เราตอบแทนพระคุณ แผ่นดิน
เป็นบทเพลงสี่แผ่นดินที่มีความยิ่งใหญ่และงดงามมากจริงๆนะครับด้วยน้ำเสียงเหลือเชื่อของเธอคนนี้ทางรายการไทยนิยมต้องขอต้อนรับ คุณพัดชาอเนกอายุวัฒน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องพัดชาครับ ผมเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนย้อนกลับไปปี 2534 ที่ได้ดูสี่แผ่นดินทางไทยทีวีสีช่อง 3 แล้วเห็นแม่พลอยเหมือนเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
4-5 นาทีเหมือนภาพนั้นย้อนกลับมาให้ผมอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากๆที่มาถ่ายทอดในวันนี้ครับไพเราะมากๆจริงๆครับขอบคุณมากๆ
เป็นบทเพลงของแม่พลอยที่ถูกถ่ายทอดโดยแม่พัด
โอ้โหแม่โอ้คุณพูดแล้วแบบคล้องจองกันเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ
แต่งตัวแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงครับ
เกรงมากเลย
แต่สวยนะผมพูดได้คำเดียวว่าสวยงามงดงามมากๆครับ
สง่า
จริงๆแล้วค่ะว่า ตัวชุดไทยเองก็มีเสน่ห์อยู่แล้วในแต่ละสไตล์ในแต่ละยุคของมันนะคะแล้วก็
ครับ
เราเองเราที่ดูสี่แผ่นดินในเวอร์ชั่นจินตราสุขภัทร
ครับ
โห พอได้มามีโอกาสมาร้องเพลงประกอบละครในเวอร์ชันนี้ด้วยเราก็ยิ่งรู้สึกแบบเป็นโอกาสพิเศษจริงๆค่ะ
ร้องเพลงนี้ยากไหมครับ
ยากมากเลยค่ะจริงๆแล้วที่ฟังเหมือนเป็นเพลงช้าๆค่อยๆร้องค่อยๆไปทีละบทใช่ไหมคะเหมือนจะไม่ยากแต่ว่าสำหรับการที่เอาเมโลดี้ไทยเดิมมาร้องแล้วเราไม่ชินเนี่ย
อืม
วิธีเอื้อนวิธีไถโน้ตหรือว่าคำต่างๆอะค่ะมันจะต้องมานั่งฝึกกันใหม่แล้วก็ต้องมานั่งจำเพราะปกติเราจะร้องเพลงป๊อปใช่ไหมคะ
ครับ
วิธีร้องมันก็จะเป็นคนละแบบกันอะไรเงี้ยอันนี้มันเหมือนแบบร้องคำให้ครบแล้วก็วรรณยุกต์ที่มันคล้องกันกับเมโลดี้ที่ดีไซน์เอาไว้แล้วอะค่ะมันก็ต้องยิ่งแบบไถโน้ตให้มันสวยด้วยค่ะ
ครับ ต้องถามอาจารย์มดดีกว่าว่าร่วมงานคุณพัดชาในบทเพลงสี่แผ่นดินมีความรู้สึกยังไงครับ
ครับผม ครับก็จริงๆรู้สึกพิเศษมากเลยเพราะว่าจริงๆพัดชาเนี่ย character เขาเป็นคนสนุกสนานร่าเริงนะครับแล้วก็เป็นคนซนๆเป็นคน แล้วก็ถ้าพูดถึงการร้องเพลงเนี่ยปกติทุกคนจะใช้คำว่าพ่นไฟ
อ่า
ปกติผมจะเห็นภาพเขาพ่นไฟแบบโชว์พลังเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ได้อยู่ในภาพแบบเรียบร้อยเป็นภาพพับไว้ในลักษณะนี้ถือว่าพิเศษมากเลยครับผมก็เลยเตรียมเครื่องดนตรีไทยพิเศษเหมือนกัน
ครับ
สำหรับพัดชาโดยเฉพาะเลยก็คือพี่ลิงนะครับขลุ่ยไทยนะครับผมทางขวามือนี่นะครับ แล้วก็
สวัสดีครับพี่ลิงครับ
พี่แอมตะโพนนะครับ
ครับพี่แอมนี่ผมก็จะเห็นเป็น percussion ของเราพอมาแต่งชุดเป็นชุดไทยเนี่ยดูสง่าไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
<laughs> ครับผม
ครับผม
ครับผมสวมชุดไทยแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้แน่นมากครับ
<laughs> แหมความรู้สึกของคุณชัดเจนมากๆเลยแล้ววันนี้คุณที่ตีตะโพนต่างกับ
รู้สึกว่าสวย
percussion ยังไงครับเครื่องดนตรีไทยของเรา
คือผมเล่นดนตรีไทยตั้งแต่ก่อนครับเล่นแต่ม.1 มาก่อนเป็นคนเครื่องหนังมาก่อนครับตั้งแต่ม.1
อ๋อ
แล้วมาเล่น percussion ตอนปี 1ครับ
อ๋อครับ
คุกคีกับวงปี
ก็เหมือนได้มีโอกาสได้กลับไปเป็นม.1 อีกครั้งหนึ่ง
ครับ14 อีกครั้ง
ครับ <laughs> ครับผมฮะนี่ยังคุยแล้วครับพี่ลิงครับพี่ลิงรู้สึกยังไงบ้างวันนี้ที่มาถ่ายทอดในบทเพลงสี่แผ่นดินครับ
รู้สึกยินดีมากๆครับ แล้วก็ต้องขอบคุณอาจารย์มดนะครับ arrange ไว้แบบว่า
อืม
ใหญ่ซะจนแบบว่าเราเกรงอะครับ เราก็ เมื่อคืนนอนไม่หลับอะครับ <laughs> ต้องหาวิธีคือขลุ่ยอะครับ
โอ้
เราเล็กๆเงี้ยครับ เราจะทำยังไงให้สู้กับวงได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งความไพเราะ อันนี้สำคัญมาก
ครับ
ให้เข้ากับบทเพลง
ครับ
ต้องชื่นชมพี่ลิงครับพี่ลิงน่ารักมากเลยเวลาผมติดต่อพี่ลิงไปแกจะเตรียมขลุ่ยมาหลายเลามากอย่างรอบนี้เอามา3เลา
ครับผม
ครับ
แล้วจริงๆทุกเลาก็เป่าเพลงนี้ได้หมดนะครับแต่เราก็จะหาขลุ่ยที่ใช่ที่สุดใช่ไหมครับพี่ลิง
ใช่ครับ
เรียกว่า
ก็เลือกให้เหมาะกับคีย์ที่แบบวงมาทำ
ไม่ธรรมดาครับบอกเลยครับ
ครับ
ส่วนอาจารย์มดทำเพลงนี้ออกมารู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมรู้สึกจริงๆผมเชื่อว่าคน generation ผมนะครับรุ่นหรือว่าอายุมากกว่าผมขึ้นไปเนี่ยมีความซาบซึ้งอยู่แล้วในเพลงนี้นะครับผมอยากเล่าเพลงนี้ให้ย้อนกลับไป เป็นไทยเดิมจริงๆผมเลยตั้งใจเลือกมากว่าผมปรึกษาทีมว่าเฮ้ยผมอยากได้กลองไทยนะก็มีพี่แอมช่วยผมแล้วก็
อืม อืม
รวมถึงพี่ลิงเนี่ยครับเลยออกมาสวยงามแบบนี้ครับรวมถึงพัชชาด้วยที่
วันนี้เรียกว่าทั้ง ใช่
ร้องได้พิเศษจริงๆครับ
ครับ
ครับทั้งอาจารย์มดอาจารย์ลิงพี่แอมคุณพัดชาและทั้งวงเนี่ยวันนี้ตั้งใจทั้งเล่นทั้งร้องบูชาครูจริง
โอ้พูดอย่างนี้เป็นไปได้ขอบคุณนักดนตรีทุกท่านเป็นอย่างยิ่งเลยครับขอบคุณมากๆที่สำคัญที่สุดก็ต้องขอบคุณคุณพัดชาเพราะวันนี้ที่มาถ่ายทอดบทเพลงทำให้เรามีโอกาสได้ย้อนกลับไปถึงในอดีตที่เราคิดถึงเมื่อไหร่จะมีซิงเกิลของตัวเองออกมาอีก
ๆครับ
อ๋อคงจะ
คิดถึง
จริงๆก็ยังอยากจะทำงานเพลงอยู่นะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องติดตามกันสักพักหนึ่งค่ะ
ครับผมเราจะคอยติดตามในวันนั้นวันนี้ขอบคุณมากๆครับคุณพัดชาที่มาร่วมรายการเราในไทยนิยมคุณพัดชาครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ไพเราะและงดงามมากๆครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ
ครับผมช่วงหน้าเรากลับมาในรายการนี้กับรายการไทยนิยมสักครู่หลังโฆษณานะครับ
มันเปลี่ยนไปแล้วตาคู่นั้นที่เคยชอบมันยิ่งมากเท่าไร
โคโนชัว Mitsubishi Xpander Cross สถานีบริการน้ำมัน PT